สวัสดีครับ ผมมีชื่อว่าต้อง มีอายุ ยี่สิบ ปี และไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตของผมนั้นจะตกหลุมรักใครบางคน ที่มีอายุมากกว่าผมถึง สี่สิบ ปีครับ แถมคนคนนั้นยังกลายเป็นภรรยาของผมอีกด้วย เรื่องราวนี้อาจฟังดูเหลือเชื่อ แต่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนได้ฟังว่า ความรักของผมไม่เคยได้สนใจเรื่องอายุ ถ้าใจมันตรงกัน มันคือความรักแท้ของผมครับ เมื่อผมได้พักอาศัยอยู่บ้านไม้เก่าๆ ล้อมรอบเต็มไปด้วยทุ่งนาและภูเขาบวกกับวัวควายที่ชาวบ้านมักจะเลี้ยงไว้ต่อยอดทำกำไร เติมเต็มไปด้วยบรรยากาศธรรมชาติที่สดใส ธรรมชาติที่นี่ทำให้ผมเสน่หาหลงไหลมากครับ จนไม่อยากให้ผมนั้นเดินออกไปจากหมู่บ้านแห่งนี้ ในหมู่บ้านเล็กๆของผม มีแต่คนใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อยู่กันอย่างสบายๆ อีกอย่าง นิสัยของเพื่อนบ้านนี้มักจะชอบคบหากันในแบบครอบครัวเดียวกัน เมื่อผมได้พักอาศัยอยู่บ้านไม้เก่าๆ หลังจากที่พ่อกับแม่นั้น ได้เคยบอกให้ผมไปหาทำงานในเมืองใหญ่ แต่ผมกลับรู้สึกว่าตัวเองยังค้นหางานที่ตัวเองรักยังไม่เจอครับ และยังไม่พบสิ่งที่ใช่ในชีวิตของผมเลย ผมไม่อยากจะทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนไปไหนเลย ในใจลึกๆของผมก็มีแต่ธรรมชาติ ทุ่งนา ภูเขา วัวควาย และชาวบ้านเพื่อนบ้านที่ดีกับผม ผมสามารถอยู่และเอาตัวรอดได้ภายในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ครับ พอถึงเช้าวันหนึ่ง ขณะที่ผมอยากเดินเล่นในหมู่บ้าน ตามพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่น่ารัก คนนั้นที คนนี้ที ไปเรื่อยๆครับ จนผมได้สังเกตเห็นว่าผู้หญิงวัยชราคนหนึ่งกำลังยืนเก็บผักอยู่ข้างรั้วหน้าบ้านของตัวเอง ภายในบริเวณบ้านล้วนมีแต่พืชผักสวนครัว อยู่เป็นจำนวนมาก จนแทบจะไม่เหลือพื้นที่ไว้ให้เดินชมสวนภายในบริเวณบ้านเลยครับ ผมเห็นว่าผู้หญิงคนนี้ คงจะรักธรรมชาติมากพอๆกันกับผม ความขยันของเธอก็มีอยู่ไม่น้อยเหมือนกันครับ และคงรักการปลูกฝังเป็นชีวิตจิตใจโดยแท้จริง ในอุ้งมือของเธอ อีกข้างก็มีแต่ผักนานาชนิดเต็มกำมือไปหมด เมื่อผมแอบดูผู้หญิงวัยชรา แบบแปลกใจมาก ทึ่งกับความแข็งแรง และดูมีวินัยกับตัวเอง สูงมากครับ และดูว่าเธอนั้นจะเอาตัวรอดได้ไม่ยากเลยในการใช้ชีวิต อยู่ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ที่มีแต่ทุ่งนาภูเขาล้อมรอบ ดูห่างไกลความเจริญมากครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าเธอเป็นผู้หญิงวัยชราที่น่าค้นหาในตัวเธอมากๆครับ ผมแอบเก็บเรื่องราวในชีวิตประจำวันของเธอมาไต่ตองดูทุกๆวัน จนผมเองได้รู้แล้วว่าความชอบความรักของเธอนั้น มันตรงใจกับผมมากเลยครับ เธอทำได้ถูกใจผมมากในแต่ละวิถีชีวิตของเธอ เธอสามารถเอาตัวรอดได้ในการขายผักให้กับเพื่อนบ้าน และแบ่งปันผักให้เพื่อนบ้านกิน ต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน ซึ่งมันตรงกับโจทย์ในใจของผมมากครับ ผมอีกคนที่มักจะทำมาหากินตามธรรมชาติ และมาแบ่งขายให้กับเพื่อนบ้าน เพื่อนำเงินมาเลี้ยงชีพตัวเอง ในการเอาชีวิตรอดในหมู่บ้าน ทุกคนได้ผันเปลี่ยน แลกเปลี่ยนเงินกันไป ตามแบบวิถีชีวิตธรรมชาติในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ ผมจึงได้ตัดสินใจเลือกที่จะเดินเข้าไปเล่นที่บ้านของผู้หญิงวัยชราคนนี้ เธอมีชื่อว่าแม่พริก ผู้หญิงวัยหกสิบปีครับ ที่ผมและผู้คนในหมู่บ้านต่างก็รู้จักกันดี ในฐานะผู้หญิงคนขยัน และใจดีอยู่ตัวคนเดียวเป็นแม่ไม้ ความขยันขันแข็งทำให้ผู้หญิงคนนี้ไม่อดตาย แม้ว่าเธอจะมีอายุแก่มากแล้วก็ตามแต่ แต่เธอยังมีความน่ารักกับเพื่อนบ้านอยู่เสมอมา ทั้งรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสดใสเสมอ ผักที่บ้านแม่พริกงามดีจังเลยนะครับ ผมถามขณะเดินไปหาแม่พริกอยู่ใกล้ๆ ใช่จ้ะลูกต้อง มันออกดอกออกผลดี ก็เพราะผ่านฝนช่วงนี้ไปนั่นแหละ แม่พริกตอบผมกลับด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ผมขอเดินชมสวนของแม่พริกได้ไหมครับ ผมพูดแบบไม่ลังเลใจ ได้สิลูกต้อง เดินเข้าไปชมในบ้านเลย อยากจะเก็บไปกินอยู่ที่บ้านก็เก็บได้เลยนะ ครับผม พอผมได้รับอนุญาตจากแม่พริก ผมก็เดินเข้าไปชม ภายในสวนบริเวณบ้านของแม่พริกนั่นแหละครับ ผมรู้สึกว่าผมสดชื่นขึ้นมาเลยทันที เสน่ห์ของสวนผักที่นี่ มันน่าเด็ดขึ้นมากินจริงๆครับ ผักนานาชนิด มีแต่ยอดอวบอวบงามๆ เขียวชอุ่มเต็มไปหมด แม่พริกดูแลมันได้ดีมากครับ ทำให้ผมนั้นรู้สึกมีชีวิตชีวา และได้รับรู้ถึงความสุขใจที่แท้จริงอยู่ที่นี่จริงๆครับ ผมไม่แปลกใจเลยว่าแม่พริกทำไมไม่อยากออกจากบ้านตัวเอง ก็เพราะสิ่งนี้นี่เอง จนทำให้ผมนั้นพูดขึ้นมาว่า แม่พริก ถ้าผมอยากจะขอมาเล่นด้วยกับแม่พริกอยู่บ่อยๆ จะว่าผมหรือเปล่าครับ ผมถามไปแบบไม่ลังเลใจอีกครั้งหนึ่ง เพราะผมรู้สึกว่าผมชอบบรรยากาศที่นี่มากครับ มาได้สิจ๊ะ จะเป็นไรล่ะ แม่ยิ่งกลัวว่าจะไม่มีใครมาเล่นด้วยอยู่ เพราะบ้านของแม่น่ะมันรก ทางเดินก็แทบจะไม่มีเลย ไม่มีใครว่าหรอกครับแม่พริก รกพืชผักสวนครัวก็ไม่ถือว่ารกหรอกนะครับ ผมกลับชอบที่นี่ชอบแบบนี้ซะอีกครับแม่ เหรอจ๊ะ อืม แม่ดีใจนะที่มีคนชอบเหมือนแม่ ก็อย่างว่าแหละ บ้านของเรา ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร นอกจากจะปลูกพืชผักสวนครัวแล้ว แล้วก็ทำสวน เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าไปทำงานที่ในเมืองใหญ่แล้วล่ะ จริงครับแม่ นี่ผมก็กำลังค้นหาตัวเองอยู่เหมือนกัน ว่าผมอยากจะไปทำงานเมืองกรุง หรืออยากจะมาอยู่ใช้ชีวิตแบบนี้ แม่คิดว่าตัวเองน่ะกำลังค้นหาตัวเองเจอแล้วละ ล่ะครับแม่ แม่รู้ว่าต้องน่ะ ชอบการปลูกฝังอยู่กับธรรมชาติแบบนี้ จริงครับ อ้าวทำไมแม่รู้จักผมดีมากขนาดนี้ล่ะครับ จะไม่รู้จักได้ยังไงล่ะ ก็แม่น่ะเคยเห็นต้องมาตั้งแต่เด็กๆ คลุกคลีแต่กับต้นไม้ อยู่แต่กับธรรมชาติ ทำมาหากินตามฤดูกาล มีหน้าไหนบ้างล่ะ ที่ต้องอ่ะ ไม่เอาของป่ามาขาย จริงครับแม่ แล้วก็ทำให้ผมได้อยู่รอด เอาชีวิตรอดแบบสบายถึงทุกวันนี้ได้ นั่นแหละ ในหมู่บ้านของเรามีเสน่หา มีหลายๆอย่างที่สวยงาม และสามารถดึงดูดใจผู้คน ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่ก็เลยชอบใช้ชีวิตแบบธรรมชาติอยู่ที่นี่เป็นส่วนใหญ่ แม่เองคนหนึ่งก็ชอบการปลูกฝัง และอยากจะอยู่บ้านของตัวเองไปตลอดชีวิต ไม่อยากจะหนีออกจากบ้านไปไหนเลย แต่แม่ก็ยังดูสวยนะครับ ถึงแม้จะทำงานหนักแบบนี้ ผมก็ยังมองเห็นความสวยขนาดอายุถึงหกสิบแล้วนะเนี่ย อืม เอาล่ะนะ ชมแม่อีกแล้ว อืม แม่ก็มีเคล็ดลับดีๆของแม่นั่นแหละ ล่ะครับ ผมว่าแล้วผู้หญิงสวยๆ อายุเยอะอย่างแม่ คงต้องมีเคล็ดลับอะไรบางอย่างที่ผมไม่รู้แน่นอน ใช่ อืม เดี๋ยวถ้าถึงเวลาแม่จะบอกเอง ว่าอะไรคือเคล็ดลับของแม่ที่ทำให้แม่สวย ไม่ส่างอย่างนี้ เมื่อผมได้เห็นแม่พริกพูดกับผมอย่างมีความสุขพลางยิ้มบางๆ ดูเหมือนว่าเธอนั้นก็ตั้งใจกับผมมากเช่นกัน ในเรื่องแบบนี้ผมเองก็อยากจะ รู้ให้เห็นกับตาแล้วจริงๆ ว่าแม่พริกคนนี้มีอะไรซ่อนเร้นอยู่ในใจ เมื่อผมเดินชมสวนไปสักพัก ผมก็รู้สึกคอแห้ง ผมลูบปากและลำคอเบาๆ อยู่หลายครั้ง แต่ช่วงระหว่างที่ผมกำลังทำตัวตามสบายอยู่นั่น ต้องหิวน้ำเหรอจ๊ะ แม่เห็นต้องน่ะลูบคอไปหลายรอบแล้วนะ ผมหยุดชะงักทันทีเมื่อได้ยินเสียงแม่พริกเอ่ยขึ้น ผมก็เลยไม่กล้าที่จะโกหกใจตัวเองต่อไป ผมเลือกที่จะตอบแม่พริกไปแบบตรงไปตรงมาครับ ครับผม ผมรู้สึกกระหายน้ำยังไงบอกไม่ถูกนะครับ ผมตอบสั้นๆในระหว่างที่ผมเดินดูสวนบริเวณรอบๆบ้านของแม่พริก จากนั้นแม่พริกก็เดินเข้าไปภายในบ้าน เหลือทิ้งไว้แต่ผักที่เด็ดออกจากต้นวางอยู่ในตะกร้าเต็มไปหมดเพียงลำพัง ผมก็มองดูผักพวกนั้น ผมรู้สึกว่ามันน่าสงสารมากครับ ที่เจ้าของได้ปล่อยมันทิ้งไว้อยู่เพียงลำพัง ทำให้ผมรู้สึกผิดในใจตัวเองว่าผมทำให้แม่พริกนั้นเสียเวลากับการเก็บผัก และทำให้ขาดการเอาใจใส่ชั่วคราว ผมรู้สึกว่าตัวเองนั้นจะเข้ามาเป็นภาระให้กับแม่พริก ต้องรับผิดชอบ ในตัวผมแบบไม่ได้ตั้งใจครับ เมื่อผมได้รู้อย่างนั้นแล้ว ผมก็อยากจะทำตัวให้มีประโยชน์ต่อแม่พริกบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักหรือรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดิน รวมถึงเรื่องการจัดการเรื่องงานบ้านต่างๆที่ผมพอจะทำได้ ผมรู้สึกสงสารแม่พริกในวัย หกสิบ ปี เธอเป็นแม่ม่ายอยู่บ้านคนเดียว ต้องรับผิดชอบงานหลายอย่าง ทั้งจะนำผักไปขาย ทั้งจะมาดูแลบ้านของตัวเอง ทั้งจะมาดูแลพืชผักสวนครัวที่เธอได้ปลูกไว้เพียงลำพัง ผมซาบซึ้งใจของผู้หญิงคนนี้มากครับ เธอดูมีพลังและแข็งแรงมาก และมีวินัยในตัวเองสูงมากครับ ผมได้ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านของแม่พริก อยู่สักครู่หนึ่ง ผมก็รู้จักใจตัวเองแล้วว่า ผมต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อแม่พริก ให้แม่พริกนั้นรู้สึกว่าได้พึ่งพาผมได้ครับ ต้องเข้ามาภายในบ้านก่อนสิจ๊ะ ครับผม ผมรีบถือตะกร้าผักของแม่พริก เดินเข้าไปภายในบ้านด้วยครับ ภายในบ้านผมเห็นข้าวของแม่พริก เยอะมากครับ และดูค่อนข้าง ที่จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ คงจะเป็นเพราะว่าแม่พริกได้สะสมของเก่าไว้ตั้งแต่ยังเป็นสาว ผมหันกลับไปมองแม่พริกที่กำลังยืนทำอะไรบางอย่างอยู่ในครัว ผมมองดูจากทางด้านหลังของเธอ เธอดูสวยอย่างกับสาวๆเลยครับ หุ่นแม่ดูเพรียวบางร่างเล็กมากเลยครับ ยืนหันหลังให้กับผมอยู่ ทำให้ผมนั้นหวั่นไหวไปครู่หนึ่ง เมื่อผมเห็นความรับผิดชอบของแม่พริก เยอะแยะมากมายเต็มไปหมด มีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับแม่ ผมช่วยได้นะครับ เมื่อผมเห็นแม่กำลังยุ่งๆอยู่กับการทำอะไรบางอย่างอยู่ในครัว ผมก็อยากจะช่วยทันที ก็ได้จ้า ถ้างั้นต้องช่วยหยิบแก้วให้แม่ที ครับผม ผมรีบหยิบแก้วให้แม่พริกทันทีที่ใช้ ด้วยความรู้สึกตื่นเต้นและเขินอายเล็กน้อย เมื่อผมเห็นแม่พริก มีท่าทางที่ใจดี และมีความหวังดีให้กับผมมากขนาดนี้ ผมแอบยิ้มอยู่คนเดียวสักพักหนึ่ง ก่อนจะยื่นแก้วให้กับแม่พริกครับ ต้องอยากออกกำลังกายไหมล่ะลูก อยู่ๆแม่พริก ก็ถามผมขึ้นมาแบบนี้ ดูคำพูดของแม่พริกจริงจังมากครับ เออ ออกกำลังกายตอนนี้เลยเหรอครับ ใช่จ้ะลูก ช่วงเนี้ยอากาศกำลังดี แม่ชอบออกกำลังกายช่วงนี้แหละ อยาก อยากครับผม ผมตอบแม่ไปอย่างตื่นเต้น พร้อมผมได้ถือแก้วชาอยู่ในมือแล้ว ผมค่อยๆจิบเบาๆ และผมก็อยากจะรู้แล้วว่า การออกกำลังกายครั้งนี้ แม่จะพาผมออกกำลังกายอยู่ที่ไหนครับ เมื่อแม่พริกได้เอ่ยขึ้นมาอีกว่า แม่มีห้องออกกำลังกายส่วนตัวน่ะ ตามแม่มานี่สิลูก เมื่อแม่พริกเอ่ยขึ้นและชวนผม ไปที่ห้องออกกำลังกาย ผมเองก็รู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที ยังบอกไม่ถูกครับ คงเป็นเพราะว่าผมได้ลุ้นอยู่กับแม่พริกอยู่มานาน ว่าจะได้ออกกำลังกายจริงๆ แม่พริกเปิดห้องออกกำลังกายให้กับผมดู แม่พริกดูสวยและแข็งแรง คงจะเป็นเพราะว่าห้องออกกำลังกายห้องนี้ใช่ไหมล่ะครับ ใช่จ้า ผมมองไปดูห้องออกกำลังกายของแม่พริก ดูของเล่น ออกกำลังกาย มีหลากหลายชนิด ที่ผมสามารถเลือกเล่นได้อย่างสบายใจเลยครับ ลองเข้าไปสัมผัสดูสิต้อง ชอบแบบไหนก็เลือกเล่นได้เลยนะ แม่พริกเปิดใจให้กับผม ครับผม งั้นผมจะไม่เกรงใจแล้วนะครับแม่ เมื่อผมพูดแบบนี้ แม่ก็มักจะอธิบายในเรื่องของเล่นต่างๆ ที่ตัวเองเคยใช้มาก่อน แม่มักจะเข้ามาใช้ของเล่นพวกนี้ หลังว่างจากงานสวนแล้วนะ แล้วมักจะมาต่องานออกกำลังกายที่นี่เป็นประจำ แม่ชอบห้องนี้เป็นชีวิตจิตใจเลยแหละ ต้องอยากลองดูไหมล่ะ เดี๋ยวแม่จะสอนวิธีการเล่นของแม่ให้ ผมเงียบไปสักครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมาว่า อยากลองสิครับแม่ ผมอยากจะมีร่างกายที่แข็งแรงเหมือนแม่บ้าง ทั้งหน้าตาที่ดูสวย และดูเด็กกว่าวัยแบบนี้ ผมก็ยิ่งอยากลองมากเลยครับแม่ จากนั้นแม่พริกก็รีบจัดการถอดเสื้อคลุมออก ยิ่งทำให้ผมตื่นเต้นและมีพลังมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าแม่พริกจะมีอายุเยอะแล้วก็ตามแต่ แต่รูปร่างที่ดูแข็งแรงและดูดี ยังดูกระชับกว่าวัย ดูมีพลังอยู่เสมอ บวกกับรอยยิ้มที่ดูสดใสและมีจิตใจที่ดี แบบนี้ผมคงไปไหนไม่ได้แล้วล่ะครับผม แม่พริกสอนผมในท่าง่ายไปหาท่ายาก แม่พริกจับแขนจับขาผม ได้ยืดเส้นยืดสาย บีบนวดไปมา เพื่อที่จะวอร์มอัพให้ร่างกายมีความอบอุ่น และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ก่อนออกกำลังกายครับ แต่ตรงนั้นของผมเห็นว่าจะพร้อมใช้งานก่อนหน้านี้แล้วครับ เพราะมันดูแข็งแรงมาก แม่พริกเอง ยิ่งขยับตัวเข้ามาใกล้ๆผม และชวนผมเปลี่ยนท่าอยู่บ่อยๆ ในท่านั่งเล่นโยคะ เพื่อเปลี่ยนวิธีการเล่นใหม่ ตามแบบแม่พริกเล่นอยู่เป็นประจำ ตรงนั้นของแม่พริก ก็มาถูกจุดตรงนี้ของผมเป็นบางครั้ง จนทำให้ผมนั้นยิ่งมีพลังสู้มากขึ้นครับ แม่พริกเองก็ยิ่งดูกระฉับกระเฉงมากขึ้น จนผมไม่เห็นแววแม่พริก ไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยเลยทีเดียว แล้วยังคงอยู่ในท่ายากขึ้นเสมอเรื่อยๆครับ จนแม่นั้นสามารถเรียกเหงื่อจากผมได้เลยทีเดียว เป็นไงบ้างล่ะต้อง รู้สึกสบายตัวไหมล่ะ สบายตัวดีมากเลยครับแม่ นี่แหละเคล็ดลับสูตรออกกำลังกายของแม่น่ะ ที่แม่อยากจะให้ต้องเข้ามาเล่นอยู่กับแม่อยู่เป็นประจำ ผมเห็นแม่เรียกเหงื่อออกจากผมได้แบบนี้ ผมก็ภูมิใจในตัวแม่แล้วล่ะครับ ผมเชื่อแล้วล่ะครับว่าสูตรเด็ดเคล็ดลับดีๆของแม่นั้นทำได้ไม่ยากเลยครับ ต่อไปนี้ผมต้องมาขอความช่วยเหลือจากแม่อยู่บ่อยๆแล้วล่ะครับเนี่ย ผมจะได้มีร่างกายที่แข็งแรง และมีหน้าตาที่เด็กกว่าวัยแบบนี้ จ้า การออกกำลังกายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตของคนเรานะ ได้ทั้งสุขภาพที่ดี ได้ทั้งจิตใจที่ดี และมีพลังบวกกับคนรอบข้างมากขึ้นด้วยแหละ ทำให้ทุกคนที่มาอยู่ใกล้เรา ทำให้เขารู้สึกมีความสุขไปด้วย แล้วเราก็สามารถเติมเต็มความสุขให้กับคนที่อยู่กับเรา มีความสุขมากเหมือนกัน ครับผม แม่มีต้องมาออกกำลังกายอยู่เป็นเพื่อนแม่ทุกวันแบบนี้ แม่ก็พอใจแล้วแหละ และแม่ก็ไม่ต้องการคนอื่นคนไหนอีกแล้ว แม่คิดว่าต้องดีกับแม่ที่สุดแล้ว แล้วต้องล่ะ เต็มใจที่จะมาออกกำลังกายกับแม่ได้ทุกวันหรือเปล่า เต็มใจสิครับแม่ ผมอะอยากจะมีเพื่อนออกกำลังกายแบบนี้มานานแล้วนะครับ ยิ่งผมรู้ว่าแม่มีความจริงจังกับการออกกำลังกายแบบนี้ ผมก็ยิ่งอยากจะมา อยู่เป็นเพื่อนทุกๆวันครับ ต่อไปนี้ ผมกับแม่ เราจะอยู่ด้วยกันนะครับแม่ จ้า แม่คงไม่คิดที่จะมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วแหละ แต่นี่ต้องมีความจริงใจกับแม่ อยากจะมาอยู่กับแม่เพื่อจะมาออกกำลังกาย แม่ก็ยินดีต้อนรับเสมอจ้ะ ครับผม จากวันนั้นผมก็ตัดสินใจเลือกที่จะมาอยู่ด้วยกันกับแม่พริก ช่วยกันทำมาหากิน ช่วยกันออกกำลังกาย และได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุขแบบยาวนานครับผม สวัสดีครับ